โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยร้อนแรงสุดๆ ไปเลยนะครับ ทะยานสู่จุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์สร้างความตื่นเต้นให้นักลงทุนทั่วโลกเลย แต่ว่าเบื้องหลังตัวเลขสวยๆ แบบนี้เนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย ดัชนี Dow Jones ครับ ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของภาคอุตสาหกรรมสหรัฐเนี่ย ตอนนี้ปิดทะลุ สี่หมื่นหกพัน จุดไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณที่บอกว่าความเชื่อมั่นในบริษัทใหญ่ ๆ ของอเมริกานี่ แข็งแกร่งมาก
แล้วก็ไม่ใช่แค่หุ้นใหญ่ไม่กี่ตัวที่วิ่งนะครับ ดัชนี S&P ห้าร้อย ที่รวมบริษัทชั้นนำไว้ถึง ห้าร้อย แห่ง ก็ทำสถิติใหม่ไปกับเขาด้วยเหมือนกัน นี่เป็นภาพที่สะท้อนชัดเจนเลยว่าตลาดขาขึ้นรอบนี้เนี่ยไม่ได้มาจากหุ้นแค่หยิบมือเดียว แต่เป็นความแข็งแกร่งที่กระจายตัวไปในวงกว้างจริง
ๆ และแน่นอนครับขาดตัวนี้ไปไม่ได้เลย หัวรถจักรที่ลากตลาดในรอบนี้ก็คือกลุ่มเทคโนโลยีนั่นเอง ดัชนี Nasdaq ก็พุ่งทะยานทำสถิติใหม่ ตอกย้ำแบบชัดๆเลยว่านวัตกรรมและ เอ ไอ คือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆ ที่กำลังกำหนดทิศทางตลาดในยุคนี้เลยครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วอะไรล่ะที่มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีที่ส่งให้ ตลาดมันพุ่งทะยานได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาแกะรอยไปพร้อมๆกันครับ หลักๆเลยนะครับ มีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลย ผลประกอบการของผู้บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เนี่ย โอ้โห ออกมาดีเกินคาดไปมาก ข้อ สอง นักลงทุนส่วนใหญ่เขาเดิมพันกันว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย เตรียมจะลดดอกเบี้ยแล้วเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และสุดท้ายก็มีความหวังเกี่ยวกับนโยบายภาษีใหม่ๆที่อาจจะออกมาช่วยให้คนมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นนั่นเอง
คือต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าตลาดรอบนี้เนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีเขาไม่ใช่แค่มาแจมนะ แต่เป็นผู้นำเลย เป็นหัวขบวนที่กำลังลากทั้งตลาดให้วิ่งไปข้างหน้าพร้อม ๆ กันเลยทีเดียว เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองดูตัวเลขนี้หนึ่งแสนล้านดอลลาร์หนึ่งแสนล้าน นี่คือเม็ดเงินที่ NVIDIA เขาประกาศว่าจะเอาไปลงทุนใน OpenAI เพื่อสร้างศูนย์ข้อมูล เอ ไอ ขนาดยักษ์เลย คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ความเชื่อมั่นและเม็ดเงินมหาศาลขนาดไหน ที่กำลังไหลเข้าไปในอุตสาหกรรม เอ ไอ ในตอนนี้
แต่ว่านะครับในขณะที่ทุกคนกำลังแฮปปี้กันอยู่เนี่ย มันก็เริ่มมีเมฆหมอกบางๆ ก่อตัวขึ้นมาไกลๆ คือแม้ตลาดจะดูดีมาก แต่ก็มีความเสี่ยงที่เราต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลยเหมือนกัน
ความเสี่ยงที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเลยตอนนี้ก็คือเรื่อง government shutdown ครับ คือหน่วยงานรัฐบาลอาจจะต้องปิดทำงานชั่วคราว เพราะร่างงบประมาณยังไม่ผ่าน ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องการเมืองนะ แต่สำหรับตลาดหุ้นแล้วเนี่ย มันคือความไม่แน่นอน ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนไม่ชอบเอาซะเลย และมันก็อาจจะสั่นคลอนความเชื่อมั่นได้ง่าย ๆ เลยครับ และมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนรอฟังกันแบบใจจดใจจ่อเลย ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อ พี ซี อี ของเดือนสิงหาคมที่จะประกาศออกมาปลายสัปดาห์นี้ทำไมมันสำคัญ เพราะตัวเลขนี้แหละครับที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศให้เฟดตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยครั้งต่อไป ซึ่งบอกเลยว่ามันเปลี่ยนทิศทางลมของตลาดได้ในพริบตาเดียว ภาพความไม่แน่นอนตอนนี้มันสะท้อนออกมาได้ชัดมากๆ ในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์เลยครับ ลองดูนะ ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงเพราะคนเริ่มกังวลว่าเศรษฐกิจอาจจะชะลอตัวหรือเปล่า แต่ในทางกลับกันราคาทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย กลับพุ่งทำสถิติใหม่ซะงั้น นี่มันเป็นสัญญาณชัดๆ เลยว่านักลงทุนกำลังมองหาที่หลบภัยท่ามกลางความไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้า โอเค พอเราเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงแล้ว ทีนี้เรามาฟังมุมมองจากฝั่งนักวิเคราะห์กันบ้างดีกว่า ว่าเขาคิดยังไงกับสถานการณ์แบบนี้ บริษัทจัดการลงทุนรายใหญ่อย่าง Capital Group เขามองว่าถ้าเฟดเดินหน้าลดดอกเบี้ยจริง ๆ อย่างที่ตลาดคาดกันนะ นี่จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นโอกาสทองเลยก็ได้ในการเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งก็ตรงกับที่ตลาดคาดหวังกันไว้เลย และคำถามต่อมาคือ จะลงทุนในกลุ่มไหนดีล่ะ นักวิเคราะห์เขาก็ชี้เป้ามาที่ สี่ กลุ่มหลักๆ ครับ กลุ่มแรกคือพลังงานกับการเงิน สอง กลุ่มนี้มักจะไปได้ดีเวลาดอกเบี้ยเป็นขาลง ต่อมาคือกลุ่มสุขภาพ ซึ่งเป็นกลุ่มที่แบบว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีจะร้ายยังไงก็ยังเติบโตได้ และแน่นอนตัวเอกของเรา กลุ่มเทคโนโลยี โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ เอ ไอ อันนี้ยังมองว่าเป็นดาวเด่นในระยะยาวอยู่ครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ เห็นหัวใจของสถานการณ์ตลาดในตอนนี้กัน
นี่คือบทสรุปที่ชัดที่สุดเลยครับ ตอนนี้สถานการณ์มันก็คือตลาดหุ้นกำลังยืนอยู่บนจุดที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ แต่มันก็เหมือนกับการเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆ เส้นเดียว ที่ข้างหนึ่งเนี่ยมีแรงผลักดันมหาศาลจากปัจจัยบวกต่างๆ แต่อีกข้างหนึ่งก็มีแรงฉุดจากความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่สำคัญมากๆ รออยู่เหมือนกัน
และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ต้องทิ้งท้ายเอาไว้ครับว่า ท่ามกลางบรรยากาศที่มันมีทั้งความหวังเต็มเปี่ยมกับความกังวลที่ซ่อนอยู่ สุดท้ายแล้วอะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวชี้ขาดทิศทางของตลาดในก้าวต่อไป จะเป็นความเชื่อมั่นที่พุ่งทะยาน หรือจะเป็นความเสี่ยงที่รออยู่ เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ